สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเปิ้ลคาร์ทูแฮนด์เปิ้ลจะพาไปดูเจ้าซีดานสุดหรูอลังการสำหรับเจ้าตัว Camry 2.0G Auto ปี 15 ตัวนี้บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเจ้าตัว Camry กันนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ daylight แบบ LED โหสวยมาก ๆ เลยค่ะ สุดหรูสุดสปอร์ตเลยสำหรับไฟหน้าของเจ้าตัว Camry นะคะ ต่อมาจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม เพราะว่าเป็นตัว Minor Change ของปี 15 นะคะ และเพิ่มความสว่างมากขึ้นสำหรับไฟตัดหมอก ให้ดูคมชัดและเห็นเส้นทางได้แม่นยำ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้โดยรวมของเจ้าตัว Camry กันนะคะ ด้านข้างของเจ้าตัว Camry นี้ ดูกว้างขวางว้าวสวยมากๆเลยค่ะ ดูเป็นผู้นำมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายเจ้าตัว Camry กันนะคะ ตัวนี้ได้เป็นไฟใหม่ LED เพิ่มความสว่างมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะพาไปดูห้องเก็บสัมภาระกันว่ามันกว้างขนาดไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ ว้าว เหมือนไม่มีการใช้งานเลย คันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปดูภายในห้องโดยสารสำหรับเจ้าตัว Camry คันนี้กันค่ะ ว่าอลังการขนาดไหน สปอร์ตหรูหราขนาดไหนกันนะคะ ว้าว ภายในห้องโดยสารของคันนี้ หรูหราสุดเท่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันนะคะ ว่ามันจะลงตัวขนาดไหน ตัวนี้คอนโซลด้านหน้าเขาจะตัดกับลายไม้เลย รุ่นนี้บอกเลยว่าสวยแล้วก็มีเสน่ห์สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ ส่วนเรื่องของตัววิทยุเครื่องเสียงจะเป็นระบบ CD MP3 แอร์ปรับระดับอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด ตัดด้วยลายไม้ อุ้ยแต่ว่าดูหัวเกียร์สิคะ แทบจะไม่ได้แตะเลย แสดงว่าลูกค้าที่ออกป้ายแดงมาแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ ต่อมาจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแท้สีก้านจากโรงงานเลยนะคะ ดูนะคะ ริ้วรอยของเจ้าพวงมาลัยคันนี้ไม่มีริ้วรอยเลย สภาพเดิมมากๆเลย เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูห้องโดยสารข้างหลังกันค่ะ ว่าจะกว้างขนาดไหน โอ้โห สำหรับห้องโดยสารของคันนี้กว้างมากๆเลยค่ะ แล้วเปิ้ลจะบอกนิดนึงนะคะ คันนี้จะมีม่านบังแดด ของกระจกทั้ง 4 บานเลย ทั้งนั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร แล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนระบบแอร์เขาจะมีระบบ 2 ช่อง ตรงกลางนะคะ คันนี้บอกเลยตอบโจทย์ได้เลยค่ะ กว้างสวยแล้วก็ภายในสะอาดมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท ติดต่อเปิ้ลโดยตรงนะคะ 0859054227 0859054227 ต้องรีบด่วนๆเลยนะคะ